สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Ford โปรแรง by โจ นะครับ วันนี้นะครับโจจะพามาชมตัวรถรุ่น XL Plus Sport Open Cab นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมขายดีอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ลูกค้าให้ความสนใจค่อนข้างที่เยอะนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับจะมีทั้งหมด4สี จะมีสีดำสีขาว สีแดง แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ ราคาจำหน่ายเนี่ยอยู่ที่ 690,000 กับ 2,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่อง 2.2 ลิตร กำลังแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 160 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับ เหมาะกับการที่จะเอาไปบรรทุก ใช้สอย หรือ ไปในส่วนของการขนของที่มีน้ำหนักสามารถทำได้ตอบโจทย์ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ จะพามาชมว่าวันนี้มีการอัปเกรดอะไรให้กับทางลูกค้าบ้างนะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะครับ ฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสกู๊ปฝากระโปรงหน้าทรงสูงนะครับทำเป็นตัวสีดำเงาตัดกับสีดำด้าน เพื่อให้เข้ากับตัวรถนะครับ ตัวสกู๊ปทรงสูงตัวนี้สังเกตว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวขั้นนะครับ จะมีความสูงกว่าตัวสกิป จะมีความสูงกว่าตัวสกู๊ปทรงเตี้ยประมาณ 1 นิ้วถึง 2 นิ้วนะครับ โดยประมาณ ลงมาที่ตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้า สีดำเงานะครับ ตัวขอบ ตัดกับตัวหนังสือคำว่า FORD Ford สี ดำตัดขอบแดง มาพร้อมกับตัว ตะแกรงนะครับ และมีตัวอักษรอะคริลิก เป็นสีแดง เพื่อเพิ่มตัวกระจังหน้าที่สีดำตัวนี้ให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับผม ในส่วนของตัวไฟนะครับ ตัวนี้จะมีตัวติดตั้งครอบไฟหน้า ให้กับทางลูกค้านะครับ และตัวคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้ว เป็นหมุดสีเงินนะครับ ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นกันนะครับ ตัวแม็กคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวแม็กตัวนี้ จะเป็นตัวแม็กลายดอกไม้มาพร้อมกับยาง Monster AT3 นะครับ สเปคก็คือ 26570 R16 นะครับ ตัวนี้เป็นยาง all terrain สามารถใช้ได้ทุกสภาพพื้นผิวเลย มาดู ที่อยากจะ present มากๆสำหรับตัวรถคันนี้นะครับ ตัวสติกเกอร์ทางด้านข้างนะครับ สังเกตว่าสติกเกอร์ทางด้านข้างตัวนี้จะเป็นตัวอักษรคำว่า Ranger สีแดง ตัวพื้นจะเป็นตัวพื้นสีเทา และตัดด้วยรังผึ้ง สีเหลือง อันนี้คือลูกค้าออกแบบเอง นะครับ ต้องการที่จะเป็นแบบนี้ ดีไซน์ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเบ้ารองมือเปิดประตูนะครับ มีการติดตั้งให้กับลูกค้าป้องกันรอยขีดข่วนในเรื่องของตัวแหวนหรือกุญแจรถนะครับ กันศาสตร์ติดตั้งให้ทั้งคู่หน้าและช่องแคป ครบหมดนะครับ พร้อมกับตัวราวหลังคาทรงสปอร์ตสีดำ เนื่องจากลูกค้าตัวรถคันนี้เป็นสีดำอยู่แล้ว roll bar เหล็ก Outlander ครับผม มาพร้อมกับตัวหูจับและตัวต่อขึ้นไปที่จะใส่ในเรื่องของตัวตะแกรงเพิ่มเติมทางด้านบนนะครับ ทางด้านท้ายนะครับจะมีติดในเรื่องของตัวครอบ ไฟท้าย และเบ้ารองมือเปิดประตูพร้อมปลายดาบ กันชนท้ายสีดำเงาตัวนี้นะครับ จะเป็นกันชนท้ายที่ติดมากับตัวรถอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มีการดัดแปลงอะไรให้กับทางลูกค้า เนื่องจากกันชนท้ายตัวนี้เป็นสีดำเงามาจากโรงงานอยู่แล้ว ก็เลยเข้ากับตัวรถของลูกค้าและดูมีมิติมากขึ้นนะครับ เพิ่มความดุดัน พร้อมใช้งานนะครับ สำหรับการรีวิวนะครับ รุ่นรถ XL Plus Sport คันนี้นะครับ ก็ชอบไหมครับ ถ้าชอบก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับสำหรับเดือนนี้และต้นเดือนหน้านะครับ จะมีงาน Motor Expo นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะไปดูรถในงาน แต่อยากไปดูโปร แต่ไม่อยากจะไปเสี่ยงติดโควิด สามารถโทรมาหาโจได้ จัดแคมเปญสำหรับในงานให้กับทางลูกค้าทางออนไลน์เลยนะครับ ที่เบอร์นะครับ 089-5177577 และช่องทางการติดต่อนะครับ ก็ Ford โปรแรง by โจ เป็นช่อง YouTube ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวโจวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ